เมื่อวานมีรูปพี่แหวนที่เป็นผมหยิกอ่ะแล้วถือไมค์อ่ะเขาก็หัดมาสำหรับพากลับใช่ไหมเมื่อวานคิดใช่ไหม
ความรู้สึก
ก็ แต่ความรู้สึกด้านไหนอะคะแบบไหน เดี๋ยวนะพี่ขอโทษพี่ก็ จุกๆอยู่
อืม
คือถ้าถามที่ความสนิทสนมใช่ไหมคะ
อืม
เรารู้จักกันมาก็หลายปีมากนะคะ นาน นะอ้อมเนาะ ค่ะเราร่วมงานกันมา มาก นะคะเยอะหลายคอนเสิร์ตหลาย
หลาย
งานค่ะ ก็ถือว่าสนิทค่ะ
ครับที่ได้ร่วมงานกันมีโอกาสได้ร่วมงานพี่แหวนเป็นคนยังไงครับพี่แอม
พี่แหวนเป็นคนอารมณ์ดีค่ะพี่แหวนเป็นคนใจดีมากแล้วก็ หัวเราะเสียงดัง หัวเราะตลอดเวลาแล้วก็ไม่ พี่แหวนไม่เคยบ่น เขาไม่เคยบ่น
ทำงานหนักอะไรก็ไม่บ่นแล้วเป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนน่ารักใครอยู่ด้วยก็สบาย
ค่ะ
เรา เห็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาก็เป็นอย่างนั้นนะ
หัวเราะพี่แหวนหัวเราะตลอดนะคะแล้วก็คือบางทีการทำงานก็ต้องมีปัญหาบ้างใช่ไหมคะปัญหาบางทีเรื่องแบบ เรื่องเพลงบ้างเรื่องเสื้อผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่แหวนก็จะขำตลอดอะค่ะแบบว่าคือเป็นคนมีอารมณ์ขันนะคะแล้วแบบเราทานข้าวด้วยกันอะอ้อมแบบว่าพี่แหวนไม่ชอบแบบ พี่แหวนไม่ชอบสั่งอาหารเป็นของตัวเอง ชอบทานกับน้องๆ
ช่วงที่พี่แหวนป่วยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมหรือได้พูดคุยอะไรกับพี่แหวน
ก็เราก็ทุกคนก็ตามอาการพี่แหวนอยู่ตลอดแล้วนะคะแต่ว่า ได้เจอบ้าง ห่างไปบ้างตามแต่ภารกิจของแต่ละคน
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันที่อ้อมว่าทุกคนได้เห็นคือความเป็นคนที่แบบสู้แล้วก็ไม่ได้บอกทุกคนว่าตัวเองเป็นอะไรทำตัวเองเป็นปกติน้าแหวนไม่เคยทำตัวเป็นคนป่วยให้เราเห็น
ใช่ค่ะ
น้าแหวนเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีนะคะไม่เคยทำตัวว่า เขาป่วยแล้วจะต้องดูแลเขาแตกต่างจากคนอื่น น้าแหวนเป็นน้าแหวนจะอยู่ตรงไหนน้าแหวนก็เป็นน้าแหวนแล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้าแหวนเป็นแม่ของปันปันที่รักลูกที่สุดแล้วอะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทราบข่าวว่าพี่แหวนป่วยตอนไหนยังไงคะครั้งล่าสุดที่เพิ่งเป็นล่าสุดเลย
ตัวพี่ไม่อยู่ในประเทศนะคะพี่ไปฝรั่งเศสนะคะก็ ทราบข่าวทางไลน์ที่ส่งกันมาว่าพี่แหวนทรุด ก็ ตกใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ยังคิดในทางที่ดีใช่ไหมคะว่าในเมื่อพี่แหวนรักษาหายมาแล้ว นะคะก็อาจจะเป็นอาการที่ว่า แกเหนื่อยหรือร่างกายอ่อนแอลงไป แล้วก็ ถ้ากลับมาบำรุงสุขภาพใหม่อีกครั้ง ก็น่าจะดีขึ้น คิดว่าอย่างนั้น
ความ
ได้พูดคุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่เราไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะไม่ได้พูดคุยกันโดยตรง ค่ะแต่แบบ
มันไม่ทันนะคะมันไม่ทันได้ตั้งตัวต้องยอมรับว่าอ้อมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆกันก็จะติดตามข่าวคราวอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่ทัน
คือก็น้าแหวนก็อยู่ใน process ที่เขาดูแลตัวเองอยู่แต่พอจังหวะที่มันอย่างที่ทุกคนทราบ
ใช่ เร็วมากค่ะ
มันเร็วมันกระทันหันพอถึงจุดหนึ่งมันก็ไปเยี่ยมไม่ได้มันก็ต้อง
ค่ะ ไปเยี่ยมไม่ได้ค่ะ
มันอยู่ในเฟสที่เขาต้องดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจกันอยู่ข้างนอกถามไถ่กันอยู่อย่างเงี้ย
ตอนทราบข่าวว่าพี่แหวนเสียตอนนั้นเป็นไงครับความรู้สึก ลึก
จริงๆจริงๆเราสองคนนะคะก็ ศึกเป็นพวกศึกษาธรรมะกันอยู่ จะถามพูดจริงๆเรื่องของการ ที่คนเราเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย จริงๆก็เข้าใจกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า มันเป็นเราก็ยังไม่ได้บรรลุอะไร แล้วก็เป็นการความธรรมดาของการที่ เรารู้สึก ร่วมกับพี่แหวนและครอบครัวมากกว่าว่า เรารู้สึก สงสารและเป็นความใจหายนะคะเป็นความที่ รู้สึกแทน คนคนหนึ่งที่เป็น เขามีความ มี willing ที่จะอยู่ นะคะคือเขามีความตั้งใจมีความเข้มแข็งที่จะมีชีวิตอยู่ เขาพี่แหวนไม่ใช่เป็นคนที่จะแบบ ยอมแพ้นะคะกับโรคร้ายพี่แหวนมีความสู้ตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นที่เรารู้สึกมันเป็น เหมือนนักกีฬาที่แบบเฮ้ยไม่แฟร์นี่หว่า <laughs> มันเหมือนกับ ค่ะใช่เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์อะไรก็ไม่รู้จริงๆแล้วมันเป็นแค่คำทางโลกๆนะที่เราพูดกันว่ามันไม่แฟร์ แต่จริงๆทุกๆอย่างมันก็คงจะเกิดขึ้นตามสิ่งที่มัน ธรรมชาติของมันนะคะ เป็นแต่ว่าความรู้สึกของคนที่รักพี่แหวน เราก็อดรู้สึกไม่ได้เองว่าเฮ้ยไม่ยุติธรรมนะเพราะว่า สำหรับคนที่ต่อสู้มารักษามาจนขนาดนี้แล้วแล้วก็กำลังใจดีมาก แล้วก็อายุยังไม่มากนะคะ ก็ สำหรับเราความรู้สึกในขณะนั้นก็รู้สึกว่ามัน พี่แหวน ไปแล้วเหรอ พี่แหวน สู้อะค่ะมันเหมือนกับ เอ๊ะคือ <laughs> พูดไม่ถูกอะค่ะบอกไม่ถูกค่ะ
พี่อ้อม
อันนี้เชื่อพี่แหวน
เหนืออะไร
อ้อมว่า ถามว่าบอกอะไรก็ ไม่รู้จะบอกอะไรอะแต่อ้อมเชื่อว่าสิ่งที่น้าแหวนทำมันสอนพวกเราได้เยอะมากเลยว่า
ใช่
ถ้าเราทำดี ความดีมันก็อยู่ มันตายไปแค่ตัว แต่ความดีมันก็ยังอยู่ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่า ความตายเป็นเรื่องที่ไม่เลือกอายุนะคะ เพราะฉะนั้นมันถึง
ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิด
ใช่มันถึงวันที่เราอาจจะต้องกลับมามองตัวเอง
ใช่
แล้วก็อยู่กับความไม่ประมาทกันได้แล้วว่าเราจะอยู่ยังไง อาจจะไม่ต้องเป็นที่รักของใครได้มากเท่าไหร่ แต่อยู่ยังไงให้คนอื่น ไม่ต้องลำบากใจเมื่อต้องอยู่กับเรา แล้วก็รู้ว่า วันหนึ่งมันก็จะเป็นเรา มันคือการสอนของคนคนหนึ่งที่จากเราไปอะฮะ
ใช่ค่ะ พี่แหวนก็เหมือนมาเตือนสติพวกเราด้วยนะคะว่าอย่างที่บอกคือความตายไม่ได้ อยู่ไกลพวกเราอย่างที่คิดหลายๆคนอาจจะคิดว่ายังหรอก พอพูดถึงความตายทุกคนก็มักจะบอกว่าอย่าพูดสิไม่เป็นมงคลอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้ว พูดได้ค่ะเพราะว่ามันใกล้ตัวเราไม่รู้ใครจะตายเมื่อไหร่นะคะวันไหน มันมาถึงเมื่อไหร่คิวไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เราอาจจะโดนลัดคิวไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอะค่ะ
แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองให้ดีทั้งสุขภาพกายแล้วก็จิตใจนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะคือทุกคนก็คงอยากจะบอกพี่แหวนนะคะว่า พี่แหวนคงเห็นวันนี้พี่แหวนคงอยู่กับเรานะคะพี่แหวนก็คงเห็นว่า ทุกคน รักพี่แหวนมากแค่ไหนแล้วก็เมื่อพี่แหวนยังอยู่พี่แหวน ได้เป็นที่รักของทุกๆคนมากแค่ไหนและเมื่อพี่แหวนจากไป พี่แหวนก็ยัง เป็นที่รักของทุกคน มากแล้วก็ มากไม่น้อยไปกว่าเดิม แล้วคงเป็นอย่างนี้ ตลอดไป
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เหตุผลที่เราใส่แว่นเราไม่ได้เตะนะ
พี่แอมนี่อยู่ในกับแกรมมี่กับพี่แอมมาตั้งแต่
ดึกดำบรรพ์นะคะ ต่อไปก็
อยู่กันมาตลอด
ใกล้ๆรุ่นเนี้ยคงจะตายตายตาม
ประมาณกี่ปีได้คะพี่แอม
พี่แหวน
เซตแรกเลยใช่ไหม
พี่แอมจะเป็นเส้นหลังตามมา
เป็นคนทำงานแกรมมี่ด้วยไง เป็นนักแต่งเพลงด้วยก็เลยอยู่นานคือตั้งแต่มีได้ทำอัลบั้มก็ อยู่ในทีมงานแล้ว ก็เลยยิ่งห่วงค่ะ
อ่ะทุกคนถ่ายรูปครับ
นี่หน่อยครับ แอมครับ แอมครับ
ไม่
ตาก็อยู่
ส่งต่อมาหน่อย
โอเคไหม อย่าให้พี่แอมออก
ระวังสายไม้
สายไม้ครับสายไม้